สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้มาชมเหรียญที่ติดอยู่ในบ้าน อีกสักเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญของลพบุรีนะครับเป็นหลวงพ่อยา ที่ระบุในเหรียญก็คือพ.ศ. 2518นะฮะวัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับ ศิษย์สร้างนะครับเดี๋ยวเรา มาลงในรายละเอียดของเหรียญลูกไข่ลูก เหรียญนี้กันนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นเหรียญรูปไข่หลวงพ่อนั่งอยู่เต็มองค์แบบนี้นะครับ ข้อความที่ ระบุอยู่ในเหรียญนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ด้านนี้ก็จะเขียนว่า เห็นไหมฮะ หลวงพ่อยานะครับ หลวงพ่อยานะครับ มีเส้นแตกๆตรงยอยักษ์ด้วยนะครับ เหรียญนี้มีเส้นแตกเยอะนะครับน่าจะเป็นการแกะบล็อกแบบโบราณโบราณนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ หน้าหลวงพ่อก็ คมชัดมากๆนะครับ มีเส้น ต่างๆแตกเยอะเลยนะครับตามเหรียญนะครับเนี่ยนะฮะ แกะบล็อกได้ละเอียดดีนะครับเห็นไหมฮะ ส่วนด้านนี้นะครับ ได้เป็นฉายาของหลวงพ่อนะครับจันทะโชโตนะครับเนี่ยมีเส้นแตกเลยเห็นไหมฮะตรงใต้สระโอนะครับ นี่นะครับ เส้นแตกเยอะเลยนะฮะ หน้าหลวงพ่อนี่อย่างชัดเลยนะฮะแกะออกมาแบบ ดูขึงขังดีนะครับ นี่นะครับนั่ง อยู่บน น่าจะเป็นถ้าเรียกก็คงเหมือนฐานเขียงอย่างเงี้ยนะครับ แผ่นเรียบๆนะครับเนี่ยนะฮะ เหรียญมีลักษณะเป็นแบบเหมือน แอ่งลงไปนะครับแล้วก็มีสันขอบยกขึ้นมาตั้งๆนะครับ นี่นะครับดูจากด้านนี้นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างสักนิดนะครับ นี่นะก็เป็นรอยตัดนะฮะแต่ตัดไม่ขาดนะครับ มีความเป็นคลื่นๆอยู่นะครับ เนี่ยนะฮะ นะฮะเป็นขอบสองชั้นอยู่นะครับ ด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็เป็นยันที่เป็นยันจมลงไปในเนื้อนะครับไม่ได้นูนลอยขึ้นมานะครับ นี่ฮะหูเหรียญนะครับ ก็เจาะ ยังมีความคมของความปิ้นทะลุเจาะหลังมานะครับเนี่ยนะ แล้วก็เป็นเลขยันนะครับพร้อมอักษรขอมนะฮะ ส่วนข้อความตรงนี้ที่ระบุนะครับ ก็คือเนี่ยนะฮะวัดถ้ำคูหาสวรรค์ ลพบุรีนะครับ ศิษย์สร้างถวายพ.ศ. 2518นะฮะ ผ่านมาก็เกือบ50 ปีแล้วนะครับ อีก2ปีนี้2566ใช่ไหมฮะ อีก2ปีก็50 ปีแล้วนะครับเหรียญนี้ก็ถือว่ามีอายุเหรียญพอสมควรนะฮะถ้าตรงกับพ.ศ. ที่ระบุอยู่บนเหรียญนะครับ นี่นะฮะเป็นเหรียญลพบุรีเก่าๆอีกเหรียญหนึ่งที่ติดอยู่ในบ้านนะครับ เพื่อนๆที่ มีความรู้เรื่องเหรียญนี้ก็ส่งข้อความมาบอกได้นะครับว่า พิธีอะไรยังไง นะฮะ ที่บ้านหมี่นะครับ ไม่ใช่ที่บ้านหมี่นะครับผมพูดผิดนะครับที่ลพบุรีนะครับ เส้นแกะแตกเยอะไปหมดเลยนะครับ มีเส้นขนแมว เห็นไหมฮะ เยอะเลยนะครับ เหรียญตึงดีนะฮะนี่นะเส้นเยอะนะผิวสวยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อยานะฮะ จันทโชโตนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าของบ้านสวนลุงติ่งนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ